ยังมีความลับนาฬิกาอีกมากมาย และนี่คือวันดีๆสำหรับผมที่ได้ เหมือนการสะสมดราก้อนบอลนะในการเก็บสมมติว่าเมื่อก่อนเนี่ยความตื่นเต้นของนักสะสมนะครับไฟในการสะสมนาฬิกาผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งแม้จะไม่ใช่เป็นนาฬิกาของตัวเองหรือตามหา แต่วันนี้นะฮะการที่ลูกค้าได้ให้นาฬิกาเหมือนการสะสมนาดราก้อนบอลนะครบเจ็ด เจ็ดลูกแล้วขอพร วันนี้ผมรู้สึกอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้ ประกอบร่างนะ submarine ไม่ว่าจะเป็นฮัก sub เรือนทองแล้วก็ sub White Gold นะฮะและอีกหนึ่งเรือนที่อยู่ข้างหน้าผมเรือนนี้นั่นคือเขาเรียกว่า the best seller ครับเรือนนี้ถ้าไม่ได้รีวิวนะครับถ้ารีวิวเรือนเดียวก็คงจะธรรมดา แต่วันนี้รีวิวพร้อมกับนาฬิกาเขาเรียกว่าเป็นสปอร์ตนะครับเรือนทองคำที่น่าเก็บแล้วก็มีเรื่องราวหายากที่หลายคนก็คงได้รู้เกี่ยวกับฮักไปแล้ว แต่หนึ่งเรือนเรือนนี้ครับก็คงใครที่เดาอยู่นะคงเดาได้ง่ายๆนะครับว่านี่คือนาฬิกาที่เรียกว่า the best seller นะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมีงบอยู่ สามแสน ไม่เกิน สี่แสน นะครับมีคนบอกว่ามีงบอยู่ สามแสน กว่าบาท จะซื้อนาฬิกาเรือนไหนดีไม่ว่าจะเป็นลงทุนคำตอบของคนทั่วโลกหรือจากเก้านาฬิกาก็จะมักบอกว่ามีเงิน สามแสน ซื้อนาฬิกา submarine สิครับใส่ sub รับ sub กับเรือนนี้ครับ เรือนนี้ที่เจ้าของให้มารีวิวนะเป็น Submariner หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์ ซึ่งสวยมากกล่องใบอุปกรณ์ป้าย tag ครบนะครับและนี่เป็นใบไทยด้วยนะลูกค้านะครับนำมาให้รีวิวแล้วก็ตามหาเจ้าของบอกเลยว่าสวยกริบนะครับมาดูนะครับประวัติศาสตร์แล้วก็สภาพเรือนี้นะแทบจะไม่ต้องบอกอะไรเลยเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเก็บไม่ได้ใช้นะมีเคสนะครับเก็บขอบไว้และนี่คือนาฬิกา Submariner หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์ แอล เอ็น นะฮะซึ่ง submarine เนี่ยก็บอกเลยว่าหมุนซ้ายได้ข้างเดียวนะครับและนี่คือนาฬิกาเขาเรียกว่า super case แล้วก็เป็นขอบซิลิโคนขอบเซรามิกตัวใหม่ซึ่งออกมาตั้งแต่ถ้าเป็นตัวนี้ออก สองพันสิบ นะฮะแต่จะมีใครรู้บ้างว่า submarine ที่เป็นเซรามิกออกตัวแรกคือสีขาวที่เป็น grey gold นะครับหรือเป็น Sub Submerse นั่นเองนะฮะข้างหลังจะเป็นเอกสารประกอบนะแล้วก็ดำ Date กะฮักก็ออกตอนปี สองพันสิบ นั้นหลายคนเนี่ยก็เลยมีการคาดการณ์ว่าปี สองพันยี่สิบ ครบรอบ สิบ ปีเหมือน จี เอ็ม ที เข็มเขียวโรเล็กน่าจะมีอะไรสักอย่างนะฮะในการอาจจะเปลี่ยน caliber จาก สามหนึ่งสามห้า ซึ่งเป็น movement ที่ทนทานอยู่แล้ว น่าจะทนขึ้นมาอีกในการพัฒนานะครับคนก็เลยเก็บนะครับ sub Date แล้วก็ฮักตั้งแต่ต้นปีเนี่ย เยอะมาก <laughs> demand สูงแต่มีการ postpone นะครับในการออกมหกรรมนาฬิกา ซึ่งทำให้คนนาฬิกาที่คนรักนาฬิกาเนี่ยตื่นเต้นอีกครั้ง ก็มีเวลาในการเลือกเก็บแต่นะครับเป้าหมายหรือประวัติศาสตร์หรือ story ยังเหมือนเดิมนะครับและนี่คือนาฬิกาที่บอกเลยว่าต้นกำเนิด Rolex Submariner นะฮะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ยังมีเขาเรียกว่า story ที่ส่งสะท้อนให้นักสะสมตลอดเวลาที่ผ่านมา Rolex Submariner ถือเป็นนาฬิกาที่น่าเก็บที่สุด กับเรื่องราวของนาฬิกาสปอร์ตเรือนแรกของ Rolex ที่ทำให้คนทั่วโลกอยากจะใส่นาฬิกาดำน้ำเป็นนาฬิกาเรือนสแตนเลสที่ทำให้คนทั่วโลกนะครับหยุดชะงักว่านาฬิกาที่มีมูลค่าเรือนทองหรือ complicate มากๆ ต้องยอมนะครับปล่อยทางให้นาฬิกาเรือนเหล็กสปอร์ตนะครับที่ใส่ได้สบายนะตอบโจทย์หัวใจของคนที่อยากได้นาฬิกาจริงๆว่าใส่สบาย ใส่ได้ทุกชุด ใส่ไปทะเล ใส่ไปสวน ใส่ไปใส่สูทเรือนเดียวจบจริงๆกับ submarine และนะครับการที่บอกเลยว่าหายากมีน้อยเวลาคุณไปซื้อนะปัจจุบันหลายคนก็อยากจะได้นาฬิกาแบบนี้แหละ ก็เลยเป็นที่มานาฬิกาหายากไปหาซื้อไม่ได้เลยทำให้ใครที่ครอบครองอยู่มีโอกาสนะครับที่จะมีคนมาถามตลอดว่าขายต่อไหมปล่อยไหมขายผมต่อเหอะ หรืออยู่ๆเนี่ยต้องการใช้เงินละปล่อยทรัพย์รับทรัพย์อ้าวเฮ้ยราคาดีด้วยนะครับปกติเราขายของใช้แล้วเนี่ยมักจะขาดทุนอยู่แล้วก็ใช้แล้วอ่ะก็หักแต่แปลกสำหรับนาฬิกาโดยเฉพาะ submarine กลับมีมูลค่าและทำให้คนที่ใส่รู้สึกคุ้มค่า เพราะการใส่กำไลครั้งแรกนะครับไม่ใช่อยู่ที่เงินที่คุณได้หรือใครให้อ่า offer กำไร แต่คือความมั่นใจความสุขที่คุณได้ใส่ submarine ครั้งแรก เกิดเป็นชายต้องใส่ sub สักครั้งในชีวิต จะซื้อจะขายจะอะไรก็ไม่รู้ แต่สักครั้งต้องขอให้ได้ใส่ sub จะได้รับทรัพย์นะครับสองบอกเลยว่ากำไรที่แท้จริงคือเวลาคุณใส่ sub มีคนเห็น มีคนรู้ว่านี่คือทรัพย์ และมันคือมูลค่าและกำไรของตัวเราเองนั่นเองที่เรามองไม่เห็นกับเรือนนี้ครับ Rolex Submariner หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์ ครับอ่ะสุดท้ายนะครับเรือนนี้แทบไม่ต้องบอกเลยเลยนะประกันเหลือเต็มที่นะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับตอบโจทย์ความสวยงาม แต่วันนี้อยากจะมารีวิวบอกเรื่องราวนะครับบอก story นะครับของนาฬิกาที่ร้อยเรียงนะครับกับนาฬิกา Submariner ที่บอกเลยว่าเป็น the best seller จริงๆ และใครที่กำลังตัดสินใจจะซื้อ Submariner ตอนนี้หยุดชะงัก คิดต่อไปเลยว่าคุณคิดถูกแล้วนะครับ นี่คือเป้าหมายของชายทั้งโลก นี่คือนาฬิกาที่ไม่จำเป็นต้องแพงที่สุด แต่บอกเลยว่า efficiency สุดนะครับ คุ้มค่าที่สุดกับเงินที่จะลงทุนนาฬิกา สมมุติมี rate ในการเลือก investment แล้วก็เลือกนาฬิกาที่คุ้มค่า เป็นรางวัลให้ตัวเอง ฝากเป็นของขวัญให้กับคนที่รัก นี่คือ choice ที่ดีที่สุดครับ นั้นเลยไม่แปลกว่าคนทั้งโลกถึงโฟกัสนะครับใน Submarine Submariner Date ตัวนี้ครับสำหรับใครที่สนใจนะสามารถติดต่อได้นะครับ เจ้าของมีนาฬิกา Submariner สวยๆแบบนี้ไม่ใช่เรือนนี้เรือนเดียวนะ เจ้าของเขามี submarine เก็บไว้นะบอกเลยว่าตุนเยอะมาก เพราะเขาเป็นคนหนึ่งที่รัก submarine มากๆ เขามีหลายสี เขามีคุณคุณภาพนะ เก็บเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆ จะซื้อแพงเขาก็ถัวถัวเหมือนทองนะ นี่คือการเก็บ submarine อีกครั้งนะครับ แล้วขอบคุณเจ้าของนาฬิกาที่ให้โอกาสให้ผมได้ทำงานด้านนาฬิกา และมีไฟในการเก็บ นาฬิกาอีกครั้งสำหรับ submarine ตั้งเวลาง่ายมากครับ เป็น สาม step เหมือนกันครับ คลาย step หนึ่งครับ สอง เป็นการตั้งวันที่อ่าอยู่ตรง dead zone อย่าพึ่งตั้งวันที่นะจำได้ไหมอยู่ตรง dead zone พายชิ้นที่สี่ สามทุ่มถึงเที่ยงคืน ห้ามตั้งวันที่โดยเด็ดขาด แม้มันจะเป็นช่วงเช้าอย่าเสี่ยงนะ ให้เราดึง step สาม แล้วก็ปัด นะ ปัดเที่ยงวันไปนะทีนี้ค่อยไปตั้งวันที่นะ สมมุติวันนี้วันที่ สิบหก อ่าเราตั้ง สิบห้า แล้วก็manual มือไป จะได้รู้ว่ามันเที่ยงวันหรือเที่ยงคืน ผ่านปุ๊บ สิบหก ตอนนี้จะเป็นช่วงเช้าอยู่ ถ้าตอนนี้บ่ายสองก็ต้องพ้นเที่ยงวันอีกรอบหนึ่งปุ๊บบ่ายสองเสร็จ นี่คือความสะดวกคล่องแคล่วของ Quick Adjust ของ Submarine และมีคุณสมบัติที่ตอกย้ำที่หลายคนโฟกัสได้ในหน้าปัดครับ กลางหน้าปัดจะเขียนว่า สามร้อย เมตรนะครับ หนึ่งพัน ฟุต นี่คือศักยภาพและก็เป็นนาฬิกาที่ดีที่สุดครับ ใครที่สนใจนะครับ นี่คือเรื่องราวของ submarine ทั้งหมดครับ ขอบคุณเจ้าของนาฬิกานะครับ แล้วก็ใครที่กำลังตามหา submarine เรือนนี้นะครับ เจ้าของยังมี submarine สวยๆ อีกหลากหลายเรือน พร้อมส่งมอบและ supply ให้หลายคนที่เป็นคนที่หานาฬิกาเรือนแรก หานาฬิกาสะสมต่อ และหานาฬิกาที่ทั้งสะสมทั้งใช้และการลงทุนเรือนนี้ตอบโจทย์ครบครับ กับ Submariner Date หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์ แอล เอ็น ครับ ขอบคุณเจ้าของนาฬิกาครับ แล้วก็ขอบคุณเจ้าของคนใหม่ที่จะมารับนาฬิกาเรือนนี้ครับ นาฬิกาเรือนนี้อาจจะเป็นของคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ